อึ อึเอ้ย ฮะสวัสดี
เป็นไง
ที่นี่ที่ไหน
โดนแค่หมากัดตัวเดียวเป็นหนักมากเลยค่ะพี่ขา
โอ้
หมอบอกว่าตาพี่จะไม่
ยไม่ได้ ไม่
นะคะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอันนี้นะไม่ใช่ว่าโดนหมากัดนะ ตกตกบันไดเนี่ยตกนะจะไม่ได้นะ ฮะ
อยากกินไหมอยากกินไหม
อยากกินดิ จะให้กินไหม
อืม
จะให้กินไหม ฮะ ฮะ เออดี
เอาไป
เอามา ทำไมมันไม่เก็บให้วะเออ อารมณ์เสีย
สกัด วันนี้เขาบอกว่าให้พี่ไปเยี่ยมบ้านได้แต่ว่าห้ามไปแบบบ้านแบบถาวรนะ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมบ้านฮะไปเยี่ยมบ้านฮะ บ้าเหรอ
ใช่เยี่ยมบ้านตัวเองแต่ว่าห้ามกลับแบบถาวรนะต้องรักษาให้เสร็จก่อน
เออนี่คุณหมอครับผมขอ อยู่บ้านแบบถาวรนะครับอย่าเอาผมมาอีกนะครับขอร้อง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
เอาทำไม
แต่จอคุณไม่ดีนะครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมสายตาผมดีครับสายตาสายตาผมโคตรดีเลยครับ
พี่ไปไหนอ่ะ
ก็กลับบ้านไงจะนอน โอ้มืดแล้วเนี่ย
ดูตัวเองนี่นอนข้ามวันข้ามคืน
<laughs> จะมืดแล้วเนี่ยอันนี้จะมืดเลยจะเช้าวะเนี่ย ดูเวลาแป๊บ โอ้ยเจ็ดโอ้ยห้าโมงแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
พี่พี่อยากได้
สีเดียว
พี่
อะไร
หนูจะมาวัดสายตาพี่หน่อยนะ
อ่ะฮะ
อันนี้พี่เห็นเป็นอะไร พี่เห็นเป็นอะไร
อันเนี้ย อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้คือบ่อปลากับบ่อปลา แล้วก็บ่อปลาอันนี้อันนี้อันอันนี้คือหนูแฮมสเตอร์
แล้วโต๊ะเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ย
ซีเรียลไง
โอ้โหเก่งขึ้นเลย
เนี่ยอยู่แล้ว
พี่รู้อ่ะเห็นเห็นหนังสืออะไร
อืมน้องไม่ได้ถืออะไรนะ
เก่งมาก
ฮะ แต่น้องไม่ได้ถืออะไรจริง
เออเก่งมากหนูก็ไม่ได้ถืออะไรแค่ตรวจสอบพี่
ๆอืม
พี่พี่อยากได้ทีวีไหมทีวีกับโทรศัพท์เดี๋ยวหนูไปซื้อให้
ก็อยากได้อยู่นะ ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะเนี่ย
ตามหนูมานี่ ตามหนูมานี่
นะฮะเอาคุณดำนำ
ตามหนูมานี่ก่อนพี่
ไม่เป็นไรไปเองก็ได้
พี่พาไปเอาเงินที่ห้องรับหนูหน่อย
ของรับวัดเตอร์เฮก ห้องลับ ห้องลับบ้า โอ้ยทำไมพี่ดูกระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยเนี่ย
เพราะพี่หนูยืมเงินพี่ได้ไหม
เออว่าแต่ห้องลับน้องอยู่ไหนเนี่ย
ก็ไง
อ๋อเหรอ
ว่าจะไปเปลี่ยนประตูหน่อยให้มันประตูหนึ่งชั้นพอ
เออก็ควรจะเปลี่ยนเป็นประตูหนึ่งชั้นแล้วล่ะ
เออพี่เขาบอกว่ามันมันอาจจะมีแบบว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างโน้มถ่วงทำให้เราแบบเหมือนแหลกกระตุกอะ
เหรอ
เฮ้ยพี่พี่พี่ไม่ใช่ห้องนั้นไม่ใช่ห้องนั้นห้องนี้ห้องนี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสุ่มสุ่มเปิดห้อง
ขวาห้องสุดขวา
เดี๋ยวพี่
ห้องสุดขวา
ขวาเอ๊ะอันนี้อันนี้ซ้ายนี่ขวาโอเค โอ้
เดี๋ยวพี่ทำงานไปเดี๋ยวพี่ก็ได้เงินเยอะเองแหละ
โอ้โห เออุ้ยเอสวยอ่ะอูอะไรนี่เอสวยจังเลยอ่ะน้องเฮ้ย
เอาพี่เดี๋ยวหนูให้เงินพี่เอาพี่ออกหน่อยออกหน่อย เอาประมาณเท่าไหร่ดีอูมีทองด้วย
เออเอาสักประมาณสอง
ออกพี่
โอ๊ยตัวเองน่ะออกไปเนี่ย
ออก ออกหน่อยหนูจะเอาเงิน เอาสักประมาณกี่บาทดี
เดี๋ยวพี่มานะน้อง
ไปไหน
ไม่มีอะไรเออว่ามึนเมาแล้วพี่
พี่เห็นอันนี้เป็นอะไร พี่เห็นอันนี้เป็นอะไรที่หนูถืออยู่
เห็นอะไร ไปไปไปอยู่นิ่งๆเป็นไหม
อะ
แบงค์ร้อยอ่ะ
เก่งมากงั้นเอาไปเลย
โอ้ตัวไม่ใช่หมานะเลย
<laughs> มาพี่มาแต่ว่าพี่ต้องกระโดดข้ามพรมด้วยนะ
กระโดดข้ามผม
ผมเนี่ยแข็งมากเลยไม่ได้พักไม่ได้ซักนาน
โอ้ไม่ได้ซักไม่ได้พักนาน
อืม ไปซื้อของดีกว่า
เออมีแท่งไฟด้วย
ตอนนี้มีเงินประมาณสักกี่บาทนอห้าร้อยคูณสิบเก้า ไม่ต้องใช้สมองหรอกขี้เกียจ
อ่ะฮะ
สมองขี้เกียจเป็นไหม ฉลาดมากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ติดพี่ติด พี่เกิดอาการเหล็ก
พี่อ้วนเหรอพี่อ้วนขึ้นเหรอทำไมพี่นอนแล้วพี่อ้วนขึ้นอ่ะ
เออช่างมันเถอะ อุ้ยทำไมคอมใหญ่ขึ้น คอมใหญ่ขึ้น
พี่เห็น พี่เห็นบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปไหม
เห็นดิอันเนี้ยนี่อันนี้เลยเปลี่ยนไปอย่างแรง สุดยอด
เราพี่เงินพี่ในกล่องอันนั้นนะเพราะว่า
อะไรวะ
เก็บเงินพี่ไว้อยู่
อะไรคือพี่งอนพี่อะไร
<laughs> เงินพี่ นี่พี่เห็นพี่เห็นแบบว่าร้านเรืองแสงเรืองแสงตรงนั้นไหมเรืองแสงตรงนู้นอะ
อันนั้นน่ะเหรอโอ้โห อันนั้นร้านหรืออะไรวะนะ
ร้านเห็นว่ามันเปิดใหม่อะมั้ง
เหรอ
พี่อยากเปลี่ยนคอมไหมเขาบอกว่าคอมเยอะมาก
อือฮึอยากเปลี่ยนอยู่ น้องอยู่ไหน
เลี้ยงหนูมา
ตามตามหนูมา
อยู่ที่ร้านเรืองแสงสีขาวอ่ะ
ร้านเรืองแสงสีขาวอันไหนวะ
นี่นี่นี่
โอ้ยอยู่ตรงนี้ใครเขาจะไปเห็น
ทุกอย่าง อันนี้ทุกอย่างห้าหมื่น
ทุกอย่างห้าหมื่น โอ้ยพี่มีแค่พันสองร้อยเอง อุ้ยอุ้ย
พี่เห็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้ว่ะ กี่บาทนะห้าหมื่นใช่ไหม
อยากได้ใช่ไหม
ห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างห้าหมื่น
อยากได้อ่ะอยากได้ อยากได้ เฮ้ยอยากได้จริงนะเนี่ยอันนี้อยากได้จริงเฮ้ย
พี่หนูเดินไปไม่ได้อะไรมันบอกป้องกัน
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าอาการแหลกไง อันนี้อะไรอุ้ย ความไหมอ่ะอุ้ยอ่ะอุ้ย แม่งขโมยได้ไหม ทุกอย่างหมื่น
ขโมยไม่ได้พี่
ทุกอย่างหมื่นห้าโอ้ my god อุ้ย เฮ้ย
โทรศัพท์ให้ฟรีค่ะโทรศัพท์เราเล่นค่ะโทรศัพท์ไม่ให้ฟรีพี่หนูซื้อโทรศัพท์ได้อันเดียวนะ
เฮ้ย ขโมยขโมย
พี่ เดียวพี่จะขโมยไม่ได้นะ
ขโมย ขโมย
พี่อย่าขโมยเดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจ
กู เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อให้วันหลัง เดี๋ยวหนูซื้อให้วันหลังอะ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูซื้อให้
ขอ Nintendo Switch ได้ไหม
วันนี้หนูเอาเงินมา
ขอ Nintendo Switch ได้ไหม
เดี๋ยวค่อยวันหลังแล้วกันพี่เออพี่ตรงเนี้ยหนูไปไม่ได้มันเป็นโล่งๆใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย อยากได้ทีวี Among Us Among Us อยากได้ทีวี Among Us
พรุ่งนี้แล้วกันนะพี่หนูเอาเงินมาไม่พอพี่พี่มาตรงนี้ให้หน่อย
นี่ Among Us เห็นไหมสีนี้เป็นเขี้ยวตะกอนอะไร
เนี่ยตรงนี้หนูไปไม่ได้
โอ้ยออกไปออกไป
พี่ พี่รอพี่รออยู่ในร้านก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เอา
A few moments later.
โอ้ย เมื่อไหร่จะมา
พี่หนูมาแล้วไปเอาเงินมาแหละไปเอาเงินมาแป๊บนึงอุ้ยพี่โตรงร้านตรงนู้นนะพี่โตตรงนู้นนะ
โอ้ย อ่ะฮะ
พี่อยากได้ไหนบ้าง
เดี๋ยวนี้เลยอันนี้เลยนี่ พี เอส ห้า มาใหม่ล่าสุด นี่
สีอะไร
พี เอสห้า
เอาสีอะไรได้สีเดียว
นี่ นี่สีขาว มันมีแต่สีขาวเว้ย พี เอส ห้า เป็นสีขาว
ออกไป
นี่แล้วก็ นี่แล้วก็ทีวีเอาไว้ดูที่บ้านหน่อย
ทีวีจอใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ เออ อันนั้นเลย
แล้วก็ไหนบ้าง
แล้วก็คอมอันนี้แหละคอมอันนี้แหละ
หนูขอโทรศัพท์ ขอโทรศัพท์ก่อน
อืม โอเค
พี่เอาโทรศัพท์ไหมของอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ เอาคอมอันนั้นด้วยเอาคอมอันนั้นด้วยเออยังสั่นแหละ แล้วก็เอา Nintendo Switch ด้วย Nintendo Switch
จะเอาหมดทั้งร้านได้ เอ้ยพี่อย่าเอาหมดทั้งร้านนะ
เออไม่เอาหมดทั้งร้านหรอกเอาสิ่งที่ชอบมาแหละ ไม่ <laughs> ต้องมีห้องส่วนตัวแล้วล่ะอย่างกว่าเนี้ย
อืม
แค่นี้แหละ
อันไหนบ้าง
มีแค่นี้แหละ
พี่เห็นอันนี้เป็นอะไรเหรออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นอะไร
เออก็เป็นอะไรอะไรหมายถึงอะไร
เนี่ยเนี่ยที่วางอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยอย่าบังดิ โอ้จะบังทำไมเนี่ยโอ้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ก็ออกไปดิ
ตัวเองเลยโอ่งดิ
เอาไปไว้ที่ไหนอะ
เนี่ยอันนี้ก็เห็นเป็นปกติไง Among Us Among Us ฆ่าคนเห็นไหม
โทรศัพท์เหรอ
Among Us ฆ่าคนแพ็กแมนก็มา
ซื้อ เดี๋ยวซื้อไป ซื้อแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ซื้อแค่นี้แหละ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่บ้านเลยเดี๋ยวหนูมาจ่ายเงิน
อะฮิอะฮิ
พี่เอาโทรศัพท์ไหม
อ่าเอาดิ เอาดิถามเป็ก <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยรีบเทโน่
<laughs> ไปดีกว่า
โอเคจ่ายเงิน ป้าพี่
เย่จะได้เล่นคอมใหม่แล้วโว้ย โอ้ เย่จะได้
หัวความเร็วเหนือแสง
อืม ฮิฮิ ยี่คอมใหม่คอมเก่าออกไปเลยออกไปออกไปออกไปทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้งออกไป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 
อันนี้ใช่ไหม
โอ้โหยังใหญ่
มันจะวางได้เหรอพี่
ปัญหาคือวางไว้ตรงไหนดีวะ วางไว้ตรงนี้ไหม
ฮะ
วางไว้แบบมุมเนี้ยมุมเนี้ยแล้วก็แบบทุบอันนี้ออกอะ
เดี๋ยวหนูขอทุบของออกหมดก่อนนะ
โอเค
พี่อย่าลืมเก็บไอ้พวกไอ้นี้ด้วย
อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย
เอาไว้มุมไหนนะ
เออน้องน้องน้องขอ pickaxe พี่หน่อยดิ
pickaxe เหรอทำไม
กระเป๋านี่
อ่ะ
โอ้โห
ได้แล้วเนาะ
โอ้ my god อยู่ไกลจัดๆเลย
อยู่ไกลเหรองั้นขอใหม่นะ
อ่ะฮะ โหดจังวะ
อ่ะ
เฮ้ยดีว่ะ ดีว่ะ แอดแอดอุ้ยดีว่ะอู้สายตาเสียพอดีเลยสายตาเสียพอดี
เอา แล้วพวกของพวกนั้นพี่จะเอาไว้ไหน
พวกเนี้ยเหรอ อ่าเอาเอาเอาพีฮะเออเออ เอาเออเดี๋ยวเดี๋ยว โยนของมาให้พี่ไหม
ไม่พังเหรอพี่
ไม่พังหรอกโยนของมาให้พี่เถอะ โอ้ยเดี๋ยวพี่วางเองพี่สามารถจัดวางเองได้โอ้ยเพฮาจับยากจังเลย
มันใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ไอโฟน
ของหนูอันนี้ของหนูอันนี้ของพี่
โอ้โหอันใหญ่มาก
<laughs> ก็ดูพี่ซื้อดิซื้ออันใหญ่พูด
เอาโยนมาโยนมาโยนมา
ทีวีของพี่ไป
อ่ะเคลียร์มามาเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอ้
เอาโทรศัพท์ของพี่ไป
โอ้เอามาเอามาเอามาให้หมดแล้วมาให้หมด
โยนให้ยัง
เอาเฮ้ยน้องเก็บ
ไม่แตกหรอคะพี่
ไม่แตกหรอก โลกนี้คือโลกวิเศษ
<laughs>
<laughs> ที่นี่คือโลกวิเศษ เออเอามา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 ให้หมดเอามาให้หมดออกไปออกไปไป
อื้อหือ
ไม่อะฮิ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 
หมดแล้ว เอาพี่พี่อีกอัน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  อ่ะ
อะไรวะเนี่ยโอ้โหโคมไฟ
คงไฟ
โคมไฟเราทำงานโอเคขอบคุณมากเลย
เอาพี่แล้ว
อ่ะน้องน้องไปทำงานอะไรของน้องเลยน้องไปไล่สตีอยู่แล้วไปเลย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 คิว
เกม พี่พี่แล้วไอ้ซอกตรงนู้นอะเกมไอ้อันนั้นตรงนู้นพี่จะเปลี่ยนที่ไหมหรือว่าพี่จะเอาเนี่ยตรงนี้
เออเดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอะ
อืม
มาเดี๋ยวพี่เล่น
โอ้พี่
เล่นเกียร์ดีกว่า
หาเลยเนาะ
จัดจัดจัดโอ้ยใครใครเช็ดมาเนี่ย
ไม่อะไร
ใครเช็ดมานะเมื่อกี้ใครเช็ดมา สวัสดีเพื่อน
โทรศัพท์พี่ใหญ่ใหญ่
เอาก็บอกเลยว่าโทรศัพท์พี่ใหญ่ๆสวัสดีเพื่อนใครสวัสดีเพื่อนเช็ดมาทำไมฮัลโหล ทำไมไม่ตอบฮะตอบสิ
โอ้โหพี่
โอเคตอบเพื่อนละ
โอ้พี่ พี่ต้องหลบด้วยตอนนี้ต้องหลบเลย
<laughs> เหรอ เดี๋ยวพี่เล่นเกมก่อนนะ
ให้
น้องไปทำงานก่อนเลย
เปลี่ยนอันใหม่ใช่ไหม
อ้าย